สวัสดีครับทุกคน ก็ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปผมอัดเล่นๆ เป็นคลิปถ่ายแบบผมไม่ได้ตั้งใจอีถ่ายด้วย ก็เป็นคลิปถ่ายแบบถ่ายทันทีเพราะผมเห็นเหตุการณ์แปลกๆผมก็เลยเอามาถ่ายนะครับ ก็คลิปนี้ก็รับชมอย่าลืมลดเสียงด้วยนะครับ ก็คลิปนี้อันนี้ผมบอกไว้แล้วนะครับว่าลดเสียงที่ว่าสามารถฟังได้ เพราะเสียงในเสียงในคลิปผมอะเสียงเกมอะมันจะเบา แต่เสียงเสียงเสียงที่ผมเล่นอยู่อะมันจะเสียงดังเหมือนตอนนี้แหละ ตอนที่ผมพูดอยู่ก็มันจะดัง เสียงในคลิปนี้แทบจะไม่ได้ยินเลย เสียงเกมเสียงอะไรอะไม่ได้ยินเลยเลย ได้ยินแต่เสียงผม เสียงผมพูดอยู่คนเดียว ก็รับชมแบบเซฟหูตัวเองด้วยนะครับ ก็หูคุณตึงๆอย่างเงี้ย ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ไปดูรับชมคลิปได้เลยนะครับอ๋อเซิร์ฟในเซิร์ฟหนึ่งอ่ะเอ่ออันนี้เราจะมาวันนี้ผมจะมาฟาร์ม แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนตายติดวิดเน็ตปืนระเบิดด้วยเมื่อกี้โอ้โหเบาเสียงก่อนเดี๋ยวเสียงดังเกินไป โอเค ก็เสียงปกติละอ่ะเสียงในคลิปนี้น่าจะน่าจะได้ไม่ได้ยินเสียงผมหรอก ก็ถ้าผมผมต้องไปดูจากจากแอปก่อนนะว่าเสียงมันดังหรือไม่ดัง อ่าไม่น่าเลย เลือดเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วตะลุยเชนเวลสองร้อยได้ ตอนนี้เชนผมเวลสองร้อยยี่สิบแปดอะไร <coughs> ว้าว โอเค เลือดก็ยี่สิบสองรอดได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้ผมจุ๊บ จุ๊บตั้งเซิร์ฟอะไอ้กี้ผมจุ๊บวิ่งลงบานลงตรงนั้นอีกโอ้โอเค มา ต่อไป
เลเวลหนึ่งร้อยสองเท่าที่จำได้
อ่า คลิปนี้อาจจะอัดสั้นๆนะ ไม่ไม่ได้อัดเยอะ คลิปนี้ ว้าว เซิร์ฟนี้เหมือนมีเกตประมาณสามสี่คน ทูไทม์สองอือฮึตะลุยเชนเวลสองร้อย นึกว่าไม่เล่น ชอบเลย มา รอบแรกเป็นบิลเดอร์มีบิลเดอร์แมนด้วย ได้ มา มาเลยมา มาถูทาม เฮ้ย คนนี้เก่งเว้ย เหตุการณ์นี้เราต้องจัดการฮิวเดอร์แมนก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะสร้างป้อม หวัดดีเกต เกตนอกเครื่องแบบ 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 เอ่อ
นะครับ ใต้บันไดนะครับ ที่แบบ เออชูเกินนะครับ นี่นะครับ ไอ้ใครเขา ไอ้ โดนี่ พี่เข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ไหม
อืม ขี้โกงว่ะ
โอ้ย แบบโดนถีบเข้ากำแพง โดนถีบเข้ากำแพงน้อง โดนถีบเข้ากำแพง โดนถีบเข้ากำแพง
โอ้ย ติดบั๊กแล้วมึงไม่ไปที่อื่นวะ
โดนถีบเข้ากำแพงครับน้องเออ
เอาสิ
หมา ไอ้แบบ ไอ้ที่ที่เล่นด้วยกันมันตัวใหญ่เกินมันก็เลยเข้าไม่ได้ครับน้อง อย่าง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 
ไอเด็กเป็ดเดี๋ยวฆ่าคนแรกแน่
ก็บังกำแพง
รอบหน้ากูคายตายทีดิไอ้เหี้ย
ร้อน
ฮะ ครับ กัน จังหวะ ปุ๊บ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  ฮะ มา มารอบต่อไปเอาแก้มือกี้
ได้
ถ้ามันติดบั๊ก
อีอีอะไรนะ ไอเหลี่ยมสองได้นะไอเหลี่ยมสอง มาทำแบบนี้กับไอเหลี่ยมหนึ่งไม่ได้ ได้นะไอเหลี่ยม ไม่ได้นะ
จีสโตด ครับ ฮะ ปิดแล้ว เป้าหมายต้องจัดการตูทาม
โอ้ เฮ้ยมาดูดิ มันเปิดร่าง
บอกแล้วอย่ามาเล่นกับไฟ ปุ๊บโดด โดนครับ มา ปุ๊บ เจ็ดสิบเอ็ด มานี่การ์เดน กัวอาการ์เดน
가능한
ใช่ เรือเรือแปด เดี๋ยวหลังฉัน เพิกลักจะเพียนนอน อย่าขกคกขกคก กินนมขกคกขกคก ฆาตกรอยู่นู่น ผมเชื่อเลยว่า ถ้าผมนั่งปั่นอยู่ตรงนี้ปุ๊บ สิ่งที่ผมจะได้เจอก็คือมีดยาวๆสักอันหนึ่งมาแทงหน้าตัวเอง ก็คือเป้าหมายผมเอาเชนให้ถึงสองร้อย แล้วก็สามร้อย สี่ร้อย สี่ ผมจะเป็นเชนผมจะเป็นคนแรกที่เล่นเชนเวลพันหนึ่ง โดยที่ไม่เล่นตัวอื่น แต่ว่าผมน่าจะแพ้เยอะแน่เลยถ้าผมเล่นเชน เพราะว่าตัวที่ทำให้ผมได้วินเยอะๆก็คือเชก็คือเกตหนึ่งสามสามเจ็ด เราต้องช่วยเพื่อนนะครับเราก็ต้องปั่นเครื่องนะครับ เวลาได้ลดเลเวลนะครับ ทำไมรู้สึกยิ่งทำไปยิ่งทำทำไมเซิร์ฟมันเหลือเท่านี้ ไม่ได้เซิร์ฟดิ คนทำไมตายกันทีละคนแล้วมันเหลือเท่านี้แล้วเนี่ยเหลือสามคนเนี่ย เสียง เสียงโอเคครับ skin เด่นขนาดนี้ไม่เห็นได้ไงครับอืม ผมเล่นเชเกตไม่ใช่เชต เฮ้ย มาใกล้ๆสิ มาใกล้ๆฉันสิ มาใกล้ๆฉันสิ ไปแล้วจ้า อ่า <laughs> ยิงโดนแล้วรู้สึก รู้สึกฟิน ฟินแตก โอ้แค่นี้ผมก็ฟินเลยครับทีนี้ วินเน็ตวินเน็ต อืมฮึฮึ ตื่นตื่นนั่น เขาน่าจะเหลือผมไว้หรือว่าจะเอาเก็ต หรือว่าจะจะเอาผม มีอยู่สองคน คนไหนอยู่ใกล้เอาคนนั้น อืมคนที่อยู่ใกล้ก็ตั้งไกลเอ๊ะมันก็ยังเอาผม เปิดตาแดงสิ เปิดตาแดงสิ เปิดตาแดง ปุ๊บ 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 ไปครับไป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  ดีแล้วเชฟมัน ว้าว คุณเลี้ยง stamina ไม่เก่ง คุณเลี้ยง stamina ไม่เก่งเพื่อน ให้เราหน่อยสิ โอ้ย ทำไมนาย stamina เยอะขนาดนั้น เราอยากถามจริงๆนายเลี้ยงยังไง อืม โอเค เกตคงนั้นน่าจะยื้อให้ผมได้ เฮ้ย ไล่ยาวๆเลยอีกที เขาน่าจะล่อได้เกตคนนั้น ผมเชื่อมั่นในตัวเขา ก็ ไม่เอานะครับแล้วก็เราก็หนีไป เขาไม่เอาเราเราก็หนี อืม ฮ่าย งงจังเลย stamina ไม่ลดได้ไง ไม่ stamina ไม่หมดได้ไงครับเมื่อกี้ไล่ยาวๆว้าวร้อยยี่สิบเก้า ว้าว อีสุนหน่อย อีซัมครักหนาวครัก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  ผมแพ้ผมไม่ผมไม่ว่าอันนั้นหรอก แต่ถ้าผมแพ้เพราะบั๊กนี่ผมโกรธจริงอะ ผมแพ้ผมไม่เอาอันนั้นหรอกผมไม่เหมือนคนคนคนที่แล้ว ไม่ผมไม่เหมือนครั้งที่แล้ว เพราะครั้งที่แล้วถ้าผมแพ้ผมจะโกรธ แต่ครั้งนี้ผมไม่โกรธหรอก แพ้สักร้อยรอบไม่โกรธหรอก จะทุบคอมแทน พอเล่นทีอะไรก็ไม่ผ่านสักทีจะทำฟาร์มเวลหน่อย โว้เลือด นี่ผมมากับดวงจริงๆนะเนี่ย เล่นเชน เชนเป็นตัวแรกด้วยที่ผมทำเวลร้อย คนอื่นอะอะไรอะ คนอื่นอะไรอะเกตเกตตัวแรกนุบตัวแรก ตูสก้าอะไรแบบเนี้ย ผมนี่เล่นตัวยากสุดเลยมาถึงเชนมาถึงเชนเลย <laughs> เชนตัวแรกจริงอะเนี่ยผมเล่นนะ และเป็นตัวแรกด้วยที่ผมซื้อร่างท้องให้มัน ว่าผมต้องทำผมต้องฆ่ามันคนแรก แต่ว่าผมจะเหลือแถบไว้คนนี้แล้วกันเหลือคนนี้ไว้ ถ้าผมจะฆ่าแถบคนนี้เกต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 ได้หมดเลย ถ้านอกเหนือจากแท็บก็เดี๋ยวผมอาจจะฆ่าเอถ้าสมมติเป็นเอเลียส ทูไทม์อะไรอย่างเงี้ยผมฆ่าแน่นอนนะตัวแรกอะ อ๋อ อ๋อ ตอนสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ตลอด พอทีใกล้ชนะมักจะมีคนให้ฆาตกรฆ่าให้ตาย ทำไมอยากมีเวลาเล่นเพิ่มอ่ะ อ่า แต่ผมไม่ถือสาแล้วกัน ฆาตกรตัวตอนนี้ก็ เหมือนจับเล่นอะไรสักเหมือนเล่นอะไรสักอย่างอ่า ผมติดวินเน็ตเอ็กใช่ไหมละ รีก่อนรีก่อนรีรีรีเซิร์ฟไหมหรือว่าอยู่เซิร์ฟนี้ไป อยู่ไปแล้วกัน เดี๋ยวรอบนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นเกตแล้วกัน ไม่เอาเชนเลยเชนอะถูกละเอาเชนไป ฮะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโปไอ้เหี้ยโปโปโปโอ้ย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  โอ้โห ยังไม่ได้ทันเริ่มเกมทีครับ มาถึงโดนโปแล้ว โปอย่างนี้ ต้องทำยังไง report สิครับรออะไร นั่นไงโดน report ไปแล้ว มาถึงเล่นโปเลย ยังไม่ได้ทำตรงนี้ ไม่มีอะไรทำแล้วไงเนี่ย โอ้ย ได้ไหมมัน มาแล้วสิเจ้า สวัสดีครับฟูมาแล้ว ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง โอเค เฮ้ย เกต เกตจ๋าม มานี่มามามา โอ้ย จุกเก่งเว้ย เกต เกตอยู่นี่นี่เอง เอาเราได้อะเพื่อน รู้ลืมแม่อะ ลืมแม่เอาไว้อะนายลืมแล้วสินไหมว่าฉันอะไม่มีเป็นไร พวกเองสองคนนี่ เอา เอเลียนแล้วกัน ปั๊บวิคิดไปคิดมาผมว่าเก็บเอเลียนดีกว่า <laughs> โอเคนบ ขอโทษนะแต่ว่ามันต้องฆ่าจริงอะ ขอเลือดก่อนเร็ว เร็ว ขยับหน่อย เลือดหน่อยเร็ว ต้องการเลือดตอนนี้ เร็ว โอเค อืม อะ รีบปั่นเครื่อง สิบวินาที จะฆ่าให้ตาย อ่ะ ไม่ใช่ ไม่รู้ใคร อัด ไม่พี่อัดคลิป อัดคลิปอยู่ หนึ่ง สองสาม โอ้ย โอเคก็นี้ก็จบแล้วครับอ๋อ เสร็จ